สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับเล่าข่าวเทรดสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้วันพุธที่ สอง กรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวก่อนเริ่มรายการนะคะ เดี๋ยวขอเช็คภาพและเสียงแป๊บหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้มาอัปเดตตลาดให้ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ โอเค โอเค <coughs> ก่อนเริ่มนะคะ ขอเช็คภาพและเสียงก่อน เหมือนเพื่อนๆยังไม่ค่อยชินเนาะจำได้ไหมเอ่ย <laughs> จำได้ไหมเอ่ยว่าเราจัดรายการวันพุธวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ <coughs>
สวัสดีค่ะในสถ
โอ้ย เอาอีกแล้ว พี่มาร์ค พี่มาร์ค โอเค ตลาดให้ โอเค ภาพและเสียงชัดเจนค่ะ ข้อความ โอเค กี้เปิดข้อความในนี้นะคะ วันนี้เริ่มกันเลยไหม เพราะว่าตลาดบอกว่าเทรดง่ายมากเลยนะวันนี้นะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะ ดูเทรดง่ายนะ ดูแบบบรรยากาศชื่นมื่นนะครับ อะไรก็ดีอะไรอย่างงี้นะ โอเค อัปเดตข่าวหน่อยวันนี้ เอ่อ มีใครสร้างเรื่องสร้างราวอะไรไหม หรือว่าตลาดให้ความสนใจไหม ด้วยนะคะ ว่าตลาด <laughs> อะไรนะ เอาใหม่ ตลาดให้ความสนใจประเด็นไหนเป็นพิเศษใช่ไหมคะวันนี้นะคะ ก็ตัวเด่นนะคะ ในการขับเคลื่อนตลาดช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นพ่อใหญ่คนนั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพ่อใหญ่ทรัมป์นะคะ แต่ว่าประเด็นที่ตลาดให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของนโยบายการเงินหรือว่าการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะคะ เบนมาให้ความสนใจแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานก็เห็นได้ชัดนะคะ ว่าข่าวที่ออกมาก็คือ เอ่อ ทรัมป์เนี่ยกดดันพาวเวลค่อนข้างหนักมากเลยทีเดียวนะคะ กดดันหนักแล้วก็ทีนี้ก็ทำให้ เอ่อ เหมือนกับว่ากระทบกระเทือนกับจุดยืนของอะไรนะ สถานะของเฟดอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าจะถูกเข้าแทรกแซงหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็สร้างความวิตกกังวลให้กับเหล่านักลงทุนอยู่ทีเดียวนะคะ และล่าสุดนะคะ พาเวลก็ออกมาตอบโต้พ่อใหญ่ทรัมป์เหมือนกันนะคะ วัน วันนี้ข่าวแรงมากนะทุกคน คือพ่อ พ่อใหญ่ทรัมป์ด่าคุณลุงพาเวลได้แบบแรงใช้คำแรงมาก ใช้คำแบบหยาบคายนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ บอกว่า บอกว่า เอ่อ พ่อใหญ่พาเวล นะ พ่อใหญ่ทรัมป์ด่าพ่อใหญ่พาเวลว่า นั่นแหละ รุนแรงมากเลยทีเดียวแบบโอ้โหสมเป็นพ่อใหญ่ทรัมป์มากนะคะแล้วตลาดตอบรับยังไงตลาดตอบรับที่คำพูดของพาวเวลนะคะตรงที่ว่ายังไม่รีบขึ้นเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ยังไม่ไม่ใช่รีบขึ้นยังไม่รีบลดดอกเบี้ยเหมือนเดิมจ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อพาวเวลยังให้เหตุผลเดิมนะคะว่าเรายังไม่ได้ทราบผลกระทบที่แท้จริงนะคะของนโยบายการขึ้นภาษีของทรัมป์เลยนะคะเรื่องนี้มันยังไม่จบนะคะและตัวเลขที่มันไม่นิ่งณปัจจุบันที่มันกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเกิดจากนโยบายนี้ของทรัมป์ชัดเจนนั่นเองนะคะก็ตอบกลับไปแบบนะคือคนหนึ่งเขามาแบบค่อนข้างจะโผงผางหยาบใช่ไหมอีกคนนึงก็ตอบไปแบบเรียบๆสไตล์ของเขาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะทุกคนก็ตลาดตอบรับค่อนข้างเอ่อเห็นชัดเจนนะคะสำหรับสกุลเงินดอลลาร์และราคาทองคำนะคะก็คือทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นระดับหนึ่งนะคะถ้าพาวเวลส่งสัญญาณว่ายังไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็คือดอลลาร์จะยังแข็งค่าอยู่นะคะแต่ว่าวันก่อนสองวันก่อนนั้นดูดอลลาร์อ่อนค่าใช่ไหมใช่นะคะทุกคนเพราะว่ามีหลายปัจจัยที่กระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์ให้อ่อนค่านั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้เขาเล่นข่าวใหม่ก็คือข่าวที่ว่าพาวเวลออกมาพูดชัดเจนว่ายังไม่ลดแม้ว่าจะถูกกดดันหนักมากนั่นเองนะคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะคะที่กระทบต่อตลาดชัดเจนคือข่าวนี้นะคะอ่าที่เหลือก็เป็นประเด็นแบบกระทบต่อสินทรัพย์รายตัวนะคะอย่างเช่นเอ่อพ่อใหญ่สร้างเรื่องกับแฟนเก่า <laughs> แฟนเก่าคืออีลอน มัสก์ สร้างเรื่องคือแบบว่าเตียงหักตั้งแต่เตียงหักแล้วก็แบบกลับมาแบบทะเลาะกันอ่ะเหมือนแบบเหมือนคู่รักอ่ะ <laughs> ก็สาดกันไปสาดกันมาอยู่นั่นเองนะคะล่าสุดคือขู่ขู่ว่าถ้าอีลอนมันทำตัวไม่ดีเนี่ยฉันจะเนรเทศเธอกลับบ้านเกิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบ้านเกิดเขาอยู่ที่แอฟริกาใต้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็พูดแรงแล้วนะช่วงนี้ลุงเขานี่พ่อใหญ่เขาค่อนข้างแรงนะทุกคนนะแล้วก็สาดกันไปสาดกันมาระหว่างเอ่ออีลอนมัสก์กับทรัมป์นั่นเองนะคะซึ่งอันนี้กระทบต่อโดยตรงนะคะต่อหุ้นเทสลานะคะเพราะว่าล่าสุดบอกว่ารัฐบาลจะเลิกอุดหนุนโครงการรถรถพัฒนารถ อี วี ของเทสลานั่นเองนะคะหุ้นเทสลาก็ร่วงแรงเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็นะไม่มีอะไรมากในข่าวในนอกตารางเนาะก็ไปดูข่าวในตารางด้วยวันนี้มีประกาศตัวเลขอะไรบ้างนะคะทุกคนอย่าลืมเช็คนะถ้าที่จำไม่ผิดมันจะเป็นตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm ป่ะวันนี้วันนี้วันพุธเดี๋ยวกี้ขอส่องก่อน <coughs> วันนี้วันพุธขอส่องหน่อย ราคาทองคำยังทรงๆอยู่บนที่สูงนะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ทางเทคนิคให้นะคะว่าอาการเป็นยังไงจ้าวันนี้ ใครที่บายมาตามเรานะคะ ตอนนี้โค้ชจะบอกว่าอะไร โค้ชจะบอกว่าเก็บกำไรไม่บายก่อนค่ะ <laughs> โอเค วันที่สองเออ เอ ดี พี Non Farm จริงๆด้วยนะคะ ประมาณทุ่มสิบห้านะคะ อันนี้ก็ระวังไว้หน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะข่าว Non Farm จะมาจริงๆ และสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกทุกคนว่า Non Farm ของเราเนี่ยเอ่อจะงดก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะครูเคสเอ่อติดธุระเนาะต้องแจ้งทุกคนไว้ก่อน เดี๋ยวจะมารอ <laughs> เราเด็ดข่าว Non Farm อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ไปดูชาร์ตราคา แจ้งแล้วนะคะว่า Non Farm เอ่อเดือนนี้เรางดนะคะ เพราะว่าครูเคสติดธุระนั่นเองนะ ไม่สะดวกนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันก่อน ราคาทองคำนะคะ กี้พาไปดู Time Frame Daily เลย Channel ราคาเป็นยังไงบ้าง Channel ราคาตอนนี้นะคะเห็นชัดๆเนี่ยติดอยู่ระหว่าง สามสามเก้าสี่ นะ ด้านบนเป็น Channel ระดับ Daily นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ สามสองสี่หก นะคะ และตอนนี้ราคาเอ่อถูกตบไปมาระหว่าง Channel นี้เนาะ ก็คือพยายามปีนขึ้นไปไม่ได้ระดับหนึ่งก็กดลงมา test ซ้ำนะคะที่เอ่อสามสองสี่หก แล้วก็ rebound ขึ้นไปใหม่ ทีนี้จ่อจะ test ด้านนี้อีกรอบหนึ่ง สามสามเก้าสี่จุดสี่เจ็ด เมื่อวันจันทร์เราบอกทุกคนว่าราคามีโอกาส rebound แล้ว rebound สูงได้แค่ไหนใช่ไหม เราบอกว่าที่ สามสามสามเจ็ด คือจุดที่แบบว่าวัดใจข้างบนว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงบริเวณนี้แล้วถ้าราคายังไม่ไปต่อเนี่ยมันจะมีโอกาส turn ลงมาข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันไปต่อมันจะไป test ระดับ ห้าสิบ แล้วมาดูกันอีกทีว่ากำลังขึ้นมีไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่หลุดโซนนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด กับ ห้าสิบ เนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะหาแนวต้านใหม่หรือว่า test แนวต้านใหม่ข้างบนได้อยู่นะ คือกดไม่ลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าถามว่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ไหมก็ต้องดูแรงส่งแล้วก็ดูข่าวในช่วงนี้ด้วยนั่นเอง แต่ว่าล่าสุดนะคะตั้งแต่ข่าวเอ่อพาเวลนะคะบอกว่ายังไม่รีบลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาทองคำถูกเทขายออกมาระดับหนึ่งทีเดียวนะ <coughs> เพราะฉะนั้นสถานะณปัจจุบันคือราคานะคะกำลังพยายาม test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame Daily นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมาติดตามดูว่าจะผ่านโซนนี้หรือเปล่า ถ้าผ่านโซนนี้ได้นะคะเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามสามห้าเจ็ด ถัดขึ้นมาคือ สามสามเก้าสี่ และสุดระยะสวิงรายวันวันนี้ไปสุดที่ไหน ขอขอเล็งข้างบนก่อน <coughs> คือตรงนี้จ้ะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนะคะ อยู่ตรงนี้เลย สามสี่หนึ่งห้า โอเค เห็นแล้วนะ <coughs> สี่ชั่วโมงเป็นยังไง สี่ชั่วโมงก็คือ rebound ขึ้นมา test ระดับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อีกรอบหนึ่งนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นแนวต้านบริเวณนี้ค่อนข้างแข็งอยู่ทีเดียว เพราะเหมือนกับขึ้นมาปีนมา test รอบหลายรอบแล้ว ที่เห็นสามแท่งแล้วนะคะ ยังไม่ ยังกดไม่ลงนะ แต่ก็ เหมือนว่าแรงส่งเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ ดูแรงซื้อก็ไม่เยอะนะ แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะรอดูข่าวตัวเลขคืนนี้ด้วยนะ ที่ Daily แรงซื้อก็ไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆภาพรวมคือราคายังติดอยู่ใน Channel Daily นั่นเองเนาะ ระหว่าง สามสามเก้าสี่ กับ สามสองสี่หก แล้วก็มีโอกาส test ซ้ำที่ สามสามเก้าสี่ ได้ เพื่อนๆติดตามดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่า ก็คือเลเวลแรกไปก่อนนะ สามสามห้าเจ็ด แล้วค่อยมาดู สามสามเก้าสี่ นะ <coughs> ถ้ายังไม่ผ่านโซนนี้เนี่ย มีโอกาสกลับเทรนนะคะ ใน time frame สี่ชั่วโมง โอเค ทำไมถึงพูดอย่างนั้น อ่า ดูโครงสร้างในฝันของเรานะครับ ถ้าไปไม่เกิน สามสามเก้าสี่ กับ กับส่วนระยะสวิงวันนี้ สามสามสี่หก เนี่ย ก็คือฝั่งขาลงก็ยังดูแบบมีลุ้นนั่นเองนะ แต่ถ้า เอ่อ ยังแข็งแรงยืนเหนือ สามสามเก้าสี่ นี้ก็มีโอกาสที่จะไปให้แบบ สามสี่ห้าหนึ่ง หรือว่าไปขึ้นไปแบบ ปีนระดับ รอไปทำ all time high อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูทางโครงสร้างเทคนิคแล้วคือ ถ้าไปไม่เกินโซน เก้าสี่ ถึง เอ่อ สามพันสี่ เนี่ย ฝั่งขาลงยังมีโอกาสที่จะเทิร์นกลับลงไปข้างล่างได้ไกลนั่นเองค่ะ ถ้าภาพรวมไกลแค่ไหนก็จะมองว่าไปถึง ฟิโบนัชชี ห้าสิบ นะครับ ที่บริเวณราคา สามพัน นะครับ อันนี้คือภาพไกล เอามาดูภาพใกล้ มาดูภาพใกล้วันนี้ support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง ว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า resistance อยู่ตรงไหนเนาะ <coughs> วันนี้เราจะไม่ได้จัดรายการนานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สบายนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ราคาถูกบีบอยู่ระหว่าง สามสามสี่สาม กับ สามสามสองเจ็ด นะคะทุกคน ถ้าหลุด เอ่อ ถ้า ถ้าสมมติว่าเด้งขึ้นไป test ห้าเจ็ด แล้วก็โดนตบลงมาอีกรอบหนึ่งเนาะ resistance ที่จะ turn มาเป็น support อันแรกคือตรงนี้นะคะ สามสามสี่สาม สามสามสองเจ็ด นะคะ ถัดลงมา <coughs> สามสามสองเจ็ด แล้วไปไหนต่อ สามสองเก้าเก้า แล้วก็ สามสองสี่หก เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนะคะ สุดอยู่ที่ สุดอยู่ที่ไหนเธอ <coughs> สุดอยู่ที่ สามสองสี่หก ค่ะ บอกแล้วว่าตอนนี้ราคากำลังเคลื่อนไหวอยู่ใน Channel Daily นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าดูมุมมอง สี่ ชั่วโมงเองเนี่ย ฝั่งขาลงก็ยังได้เปรียบ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าราคาไม่ควรไปเกิน สามสามเก้าสี่ โอเค เห็นภาพแหละ แล้วก็กี้ก็ยังมองว่าราคายังมีโอกาสวิ่งอยู่ใน Channel Daily จนกว่าข่าว เอ่อ Non Farm พรุ่งนี้จะมาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็มาดูกันอีกทีว่าจะตบหลุดกรอบหรือเปล่านั่นเอง ถ้าตบหลุดกรอบ Daily นะคะ เลเวลถัดมาของ Support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง <coughs> Support แรกนะครับ ตรงนี้นะครับ สามสองศูนย์ศูนย์ ถัดลงมาอีกคือ สามหนึ่งห้าสี่ แล้วก็ สามหนึ่งสองศูนย์ จ้ะ โอเค ทองคำประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นโครงสร้างทางเทคนิคเนี่ย ยังดูมีลุ้นนะคะ ว่าถ้าไม่ผ่านแนวต้านโซนนี้ก็คือขึ้นได้แต่อาจจะแบบขึ้นได้จำกัด และไม่ผ่านแนวโซนแนวต้านสำคัญมีโอกาสที่จะตกกับราคาลงมาได้นะคะ แต่ว่าถ้ายืนเหนือโซนที่บอกก็มีโอกาสที่จะ rebound ตัวขึ้นสูงมากกว่าเดิมได้อีกนั่นเอง โอเค <coughs> ไปดูคู่ถัดไปดีกว่าครับ คู่ถัดไปอีพาไปดูราคาน้ำมันเนาะ ช่วงนี้น่าสนใจไหมเนี่ย ราคาน้ำมันไปไหนให้เธอไหม ตั้งแต่เอ่ออ่าวเปอร์เซียของเราสงบสุขเนี่ยก็บ่ไปใส่เลยราคาน้ำมัน <laughs> อยู่ที่เดิมค่ะ แต่ถามว่ายัง buy เหมือนเดิมไหม ยัง buy อยู่นะจ๊ะ ใครที่ buy มาก็อดทนนะครับ ถือไปก่อน <coughs> buy ตรงไหนเมื่อวานแนะนำบอกว่า buy เหนือ หกสามแปดห้าเก้า เนาะ น่าจะได้ออเดอร์ buy ระดับหนึ่งแล้วล่ะ ได้ ได้ไม่กี่ pip แหละ แล้วก็แนะจุดแนะนำให้ออกจุดแรกให้ออกตรงไหนใช่ไหม หมายถึงว่าถ้าคุณได้ไม้ buy มาแล้ว จุดแรกให้ออก take profit ไม้ buy นะครับ เจ็ดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จ้า วันนี้เลขตองหนึ่งนะจ๊ะ ถัดมาก็คือ ไฮเดิมที่ติดก่อนหน้านี้ เจ็ดหกห้าศูนย์ศูนย์ จ้ะ เอส แอล นะครับ ก็ใช้ Risk to Reward Ratio หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือว่าใต้ ห้าเก้าสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ โอเค ก็สี่ชั่วโมงทำไมราคายังทรงอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่เลย แต่ว่ามันเริ่มเริ่ม sideway ใต้ตรงเนี้ย support เนี้ย มันย่ำขานานไปอ่ะเธอ มันก็เลยดูแบบแข็งแรงอ่ะ <laughs> คือเหมือนกำลังสะสมกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support ตรงหกสามแปดห้าแปดเก้าห้าเนี่ย <coughs> โอเคไหมไปไปดูคู่ถัดไปจ้ะ บิตคอยทำ all time high หรือยัง ไปดูชิเทสลาน่วมนะคะ วันนี้เทสลาน่วมนะคะตบกันอยู่เลยนี่กลับลงมาอีกแล้วเธอจ๋า กลับลงมาใต้ โดนตบกลับลงมาใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วตอนนี้ก็พยายาม rebound ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของเขายังเป็นที่เดิมนะจ๊ะทุกคนคือด้านบน หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้า เนี่ย ถ้ายังไงรอบนี้ test แล้วยังไม่ผ่านเนี่ย ฝั่งขาลงจะเริ่มเริ่มกลับมาได้เปรียบนะ แล้วก็ราคาควรจะกลับเข้า channel สี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงของคุณคืออยู่ระหว่าง หนึ่งศูนย์เจ็ดสองสองห้า กับ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปด นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พยายามขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหม แล้วติดแนวต้านตรง หนึ่งศูนย์แปด ตบลงมา rebound ขึ้นไปใหม่ รอบนี้รอบแบบ <laughs> รอบวัดใจ ถ้ารอบนี้ไปผ่านไปได้ลุ้นทำ all time high ใหม่เนาะ แนวต้านสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง จริงๆ ถ้าเป็นโครงสร้างทางเทคนิคเนี่ย โอกาส turn เป็นขาลงยังไม่ได้เสียโครงสร้างนะคะ มันจะเสียโครงสร้างก็ต่อเมื่อราคาเอ่อ test หนึ่งศูนย์แปด แล้วยืนเหนือ หนึ่งศูนย์แปด ได้นะครับ มันก็จะไปเลเวลถัดไปของ resistance นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดห้า แล้วก็ all time high ของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดแปด นั่นเองนะคะ โอเค support สำคัญล่ะ support สำคัญ ตอนนี้ใกล้สุดคือ หนึ่งศูนย์เจ็ดสองสองห้า นะคะ ถัดลงมาคือ มีเล็กกว่านี้ไหม มีนะจ๊ะที่จริงๆแล้วอยู่ตรง แอล เอ็ม เอ สองร้อย ค่ะ ตรง หนึ่งศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างของเราวันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองเก้าหกศูนย์ และถ้าสมมติว่า confirm โครงสร้างขาลงชั่วคราวมีโอกาสลงไปถึงได้ Fibonacci ห้าสิบ ใช่ไหม Fibonacci ห้าสิบ ของเราอยู่ที่ราคานี้นะคะ เก้าสาม แถว เก้าสามห้าศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค เห็นภาพเนาะ บิตคอยน์ช่วงนี้ราคาก็ยังสูงอยู่ แต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยบ่งชี้บางอย่างนะคะ เพราะว่าแนวต้านตรง หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้า เนี่ยตอนนี้คือแบบวัดใจหนักมากนั่นเองนะคะ <coughs> อ่ะ ไปดูคู่เงินหน่อย ไปดูคู่เงินหน่อย วันนี้เอาคู่ไหนมาฝาก วันนี้เอาคู่นี้มาฝากจ้า เมื่อวานส่งสัญญาณให้ไปในกลุ่มของ Telegram นะคะ ตอนนี้คือ sell แล้วจ้า ใช่คู่นี้ไหม เดี๋ยวเช็คใหม่ อุ้ยท้องก็ร้อง ใช่นะจ๊ะ เมื่อวานเนี่ยกี้บอกว่าให้ sell limit ที่ สองจุดศูนย์เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ถ้าขึ้นไม่ถึงนะทุกคน ก็กดตามได้เลย กดตาม sell ได้เลย ไม่ถึง สี่ศูนย์ศูนย์นะ มาถึงแค่ สองศูนย์ศูนย์ ก็กลับแล้ว กลับลงไปละ รอบนี้นะคะ อาจจะ rebound ขึ้นมารับได้เล็กน้อยนะคะ ที่ สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้นะคะ อืม ขยับลงมาหน่อย แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปข้างล่างได้ไกลอยู่ทีเดียวนะคะ รอบนี้ถ้าขึ้นไม่ไหว เพราะว่าอะไร เนี่ย มันมีโอกาสกลับเทรนนะคะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วมันจะพยายามทะลุ แอล เอ็ม เอ สองร้อย รอบที่สี่ รอบที่สี่ อืม ถ้ารอบนี้หลุดได้จริงๆเนี่ยไปไกลนะ ไปไกลถึง ฟิโบนัชชี ห้าสิบ เนี่ยก็เท่าไหร่อ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ สองพันเจ็ดร้อย จุด น่าสนใจ Stop Loss นะคะ อย่าลืม Risk ต่อ Reward Ratio หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เมื่อวานกี้แนะนำ Stop Loss ให้แถว เอ่อ หนึ่ง สองจุดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค อ่ะ ครบและทุกกลุ่มที่เตรียมไว้ ครบแล้วคืออะไร ครบกลุ่มที่เตรียมไว้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เราเจ็บคอนะครับ เราขออนุญาตทุกคนแบบว่า เอ่อ จัดรายการสั้นๆนะ ก็วิเคราะห์ให้หลายคู่ที่หลายคนสนใจ สวัสดีค่ะพี่เอมิ ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมนะคะ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้กี้ก็ลืม เอ่อ ส่ง ลืมแชร์ เดี๋ยวแชร์ก่อน ก่อนจบรายการขอแชร์แป๊บนึง <coughs> ช่วงที่ตลาดมันเทรดง่ายๆอย่างนี้ก็ทุกคนก็สบายใจเนาะในการเทรดเนาะ แล้วก็อยากทราบโปรโมชั่นอะไรจาก Fullerton Market ช่วงนี้นะคะ สอบถามทางน้องๆทีมงานเข้ามาได้เลยนะคะ มันมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหม แล้วก็เอ่อมีพอร์ตเซนให้เทรดแล้วนะคะทุกคน พอร์ตเซนให้เทรดแล้ว แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพอร์ตเซนด้วยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับพอร์ตเซนนะคะ ได้ที่น้องๆ support นะคะ แต่กี้กระซิบไว้ก่อนนะคะว่า เริ่มง่ายมากในปริมาณแบบเหมือนแบบเริ่มต้นเงินเริ่มต้นน่ะ ง่ายในการเข้าเทรดนั่นเองนะคะ โอเค วิเคราะห์สินทรัพย์ประจำวัน พอแชร์เสร็จแล้วเราก็จบรายการใช่ไหม อะไรบ้างที่ต้องจับตามองในช่วงนี้ ทุกคนอย่าลืมเรื่องที่มันถึงเส้นตายของการขยายอะไรนะ ภาษี ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่ขยายให้เก้าสิบวันนะใช่ไหมคะ เมื่อวานข่าวออกมาแล้วว่าพ่อใหญ่ไม่ขยายเวลา แต่กี้ว่า <laughs> แต่กี้ว่าว่างั้น <laughs> ว่าซาน แต่กี้ว่ากี้ไม่เชื่อพ่อใหญ่อาจจะมาเล่นลิ้นกรแบบใกล้นาทีสุดท้ายก็เป็นได้อาจจะแบบเออขยายให้อีกหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้แบบกำลังบีบๆให้แบบคนอื่นเข้ามาเจรจาต่อรองอยู่ แต่มันหลายประเทศน่ะ แค่คิวเจรจายังไม่ลงตัวเลย แล้วจะไม่ไม่ขยายให้อีก แล้วมันจะค้าขายกันยังไงล่ะคุณ กี้ก็เลยมองว่ามันอาจจะแบบช่วงใกล้ๆวันเอ่อวัน due date due date ของคือเขาคือแปด แปดกับเท่าไหร่เก้าให้ระวังนะคะ ความผันผวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเขาอาจจะมาลุ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่าตกลงจะขยายหรือไม่ขยายนั่นเองนะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้ะ